คุณอาจไม่เคยรู้ว่าครั้งหนึ่งภาคอีสานเคยถูกใช้เป็นฐานทัพของสหรัฐในสงครามเย็น ในช่วงปี สองพันห้าร้อย ท่ามกลางไฟสงครามเย็นในเวียดนามและลาว สหรัฐได้จับมือกับรัฐบาลไทย เพื่อก่อตั้งฐานทัพหยุดยั้งการแผ่อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ ซึ่งภาคอีสานกลายเป็นคำตอบด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบ สหรัฐได้ทุ่มงบประมาณมหาศาลสร้างฐานทัพอากาศขนาดใหญ่ถึง ห้า แห่งในอีสาน ได้แก่ที่นครพนม อุดรธานี ขอนแก่น โคราช และอุบล การมาของทหาร จี ไอ นับหมื่นนาย เปลี่ยนโฉมอีสานไปอย่างสิ้นเชิง เมืองรอบค่ายทหารเติบโต ร้านค้า บาร์ และเศรษฐกิจเฟื่องฟูราวกับเมืองใหญ่ทันสมัย และที่สำคัญที่สุดคือ สหรัฐได้สนับสนุนการสร้างถนนมิตรภาพ ทั้งในด้านงบประมาณและเทคโนโลยี ทำให้ถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยางมะตอยสายแรกที่ทันสมัยที่สุดในไทย และเป็นดั่งเส้นเลือดใหญ่ของอีสานจวบจนปัจจุบัน ซึ่งคำว่ามิตรภาพนั้นก็มาจากมิตรภาพระหว่างไทยและสหรัฐนั่นเอง แม้วันนี้ฐานทัพและทหารจะหายไปแล้ว แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือมรดกที่ซับซ้อนจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่า ดินแดนอีสานของเราเคยมีบทบาทสำคัญบนเวทีการเมืองโลก แล้วคุณล่ะ คิดว่าที่สหรัฐทิ้งไว้ในอีสาน ควรถูกจดจำว่าเป็นมรดกสงครามหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานกันแน่ คุณติดตามรายการอีสานได้อีหลี เมืองนี้มีอีหยัง ได้ทุกช่องทางของ ISAN Insight นะครับ